พยัญชนะนอหนู นอหนูอ่านว่านอ นอนก นอหนูอ่านว่านอ นอนม นอหนูอ่านว่านอ นอน้อง นอหนูอ่านว่านอ นอ นอน นอหนูอ่านว่านอ นอนักเรียน ทบทวนอีกครั้งนะคะ นก นม น้อง นอน นักเรียน เด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนหมั่นทบทวนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ